สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ วันนี้ก็จะมา พูดถึงโปเกมอน Trading Card Game นะครับในเวอร์ชั่นใหม่นะครับเวอร์ชันไลฟ์นะครับซึ่งเพิ่งประกาศไป เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนนะครับ ก่อนอัดคลิปนี้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ลงตอนเที่ยงนะครับ ก็ เรียกได้ว่าสร้างความตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ตื่นตานะครับใน interface ใหม่นะครับ แล้วก็รูปลักษณ์ของเกมนะครับในรูปแบบใหม่นะครับ และปู่เชื่อว่ามันน่าจะเป็นคนละเกมกับที่เราเคยเล่นๆอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ซึ่งถามว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยต่างจากเวอร์ชันเก่าไหมจำนวนการ์ดหรือว่าอะไรเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้บอกออกมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเท่าที่ปู่ดูเนี่ยมันมี จี เอ็กซ์ นะครับ แล้วมันก็มี V นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้โชว์เรื่อง อี เอ็กซ์ หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือมันไม่ได้ มันอาจจะอยู่แค่ชุด Sun Moon แล้วก็ ชุดของ Sword Shield เป็นต้นไปอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูที่หน้าเว็บก่อนเลยแล้วกันนะ ที่หน้าเว็บเนี่ยมันดูเปลี่ยนไปค่อนข้างเรียกว่าเยอะพอสมควรนะเนี่ยดู interface นะครับ ข้างหลังเนี่ยเมื่อกี้จะเห็นว่ามันจะเป็นการแบบจัด deck การเล่นหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถ customize ตัวละครของเราได้นะครับ ให้ดูแบบเออดูมีมิติมากขึ้น แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบมันอยู่ดีนะ มันก็ยังดูแบบเป็นไอ้นี่อยู่ดี เป็นแบบดูโซนแบบฝรั่งจ๋าๆยังไงไม่รู้นะอ่ะล่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาหน่อยแล้วกัน ข้อมูลเนี่ย ตามข้อมูลเนี่ย interface มันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันมี interface ที่เป็นเล่นบน พี ซี Mac อะไรพวกนี้นะครับ มันจะเปลี่ยน interface ใหม่ ส่วนโทรศัพท์มือถือเนี่ยผมยังข้องใจอยู่ว่ามันเปลี่ยนเป็นเป็นแนวตั้ง ซึ่งมัน ถามว่ามันก็ได้แหละ เพราะเราก็จะใช้มือเดียวในการเล่นได้ถูกไหมครับ เพราะเป็นแนวตั้งเนี่ย แต่ว่ามันก็จะดูอึดอัดเบียดเสียดกันอยู่พอสมควรนะครับ และอยากจะให้น้องๆดูนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันมี เขาเรียกอะไร มีสามสัญลักษณ์อยู่ข้างบนนะครับ ก็จะมีจำนวนเงิน ไอ้ม่วงๆ แล้วก็ไอ้เพชร ซึ่งผมมองว่าระบบใหม่นี้นะครับ ก็คือจะมีเงินในเกม แล้วก็จะมีอะไรสักอย่างที่ได้จากในเกม แล้วอีกอันนึงอ่ะ น่าจะเป็นเติมเงินนะครับ ซึ่งแต่ก่อนน่ะ ไอ้ Pokemon TCG Online ที่เราเล่นกันในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ย มันไม่มีเติมเงินนะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ย มันมีเติมเงิน แสดงว่ามันก็น่าจะมีซื้อซองในตัวเลย เพราะปกติเราซื้อซอง เราต้องใช้เงินในเกมเท่านั้น หรือว่าเราจะต้อง อ่าหาโค้ดจากคนที่เปิดซองการ์ดจริง เพื่อที่จะเอามาใช้ในนี้นะครับ ซึ่งก็อ่ามันก็ลำบากแหละ แต่อันนี้มันจะทำให้เราง่ายขึ้น และผมเชื่อว่ามันก็ทำให้เราแบบเปิดซองได้รวดเร็วขึ้น บ่อยขึ้น เสียเงินง่ายขึ้น อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยน้องๆเห็นไหมไอ้ตรงที่เป็น shop ข้างล่างเนี่ย เนี่ยที่ปู่ปู่วงวงไว้เนี่ย เออเนี่ยมันมี shop เห็นไหมมันมี shop เป็นรูปซองเลย ปู่คิดว่ามันน่าจะเติมเงินเพื่อเล่นได้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อมานี่ มันมีระบบเนี่ยการ์ดเนี่ยมันมีสองทับสี่นะครับ add to your collection เนี่ยผมมองว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าเรามีเกิน มันก็ทำอะไรไม่ได้ ซึ่งผมมองว่าในอนาคต หรือว่ามันอาจจะมีแต่มันไม่ได้บอกเรานะครับ นั่นคือระบบ craft นะครับที่หลายๆคนอาจจะรออยู่นะครับ อย่างเช่น ผมเปิดได้ปิกาจู วี Max เนี่ยแม่งสี่ใบแล้ว แล้วแม่งมีใบที่ห้าโผล่มาเนี่ยใช่ไหมแล้วเราไม่รู้จะเอาใบที่ห้าไปทำอะไรในในออนไลน์เนี่ยอันเก่าเนี่ยผมมีแบบบางใบซ้ำเป็น ยี่สิบสามสิบ ใบเลย ผมคิดว่าอาจจะสามารถเอาไปย่อยนะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะมีข้างบนเนี่ย stand อ่านี่เป็น standard กับ X-Play อันนี้เป็นไอ้นี่อ่าเรียกว่าอะไรดีเออเป็น format ในการเล่นนะ แต่ว่าเนี่ยผมก็ยังมองว่าเอ้ยเนี่ยหรือว่าไอ้เพชรม่วงๆนี่คือเพชร craft อะไรอย่างนี้นะ ก็คือแบบ เออเนี่ยแหละมันมันอาจจะเป็นเพชร craft หรือไอ้ไอ้เพชรลุงๆนี่อาจจะเป็นเพชร craft ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เอาละต่อมาเนี่ยวิธีการดูของเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นเนี่ยเราจัด deck เสร็จปุ๊บเราสามารถเรียงใส่ฟิลเตอร์ใส่สล็อตทำอะไรได้หาของมาใส่เพิ่มลากขึ้นลากลงในแบบจอเดียว มันจะคล้ายๆ Duel Link ของยูกินะครับ ซึ่งผมว่ายูกิมันโอเค เพราะว่ามันมีแค่สามแถวอย่างเงี้ยมันก็มองอย่างนี้ได้ ถูกไหมแต่โปเกมอนอ่ะมันมีห้าใช่ไหมมันมีห้าแล้วถ้าเล่นมุกเกนมันมีแปดอย่างเงี้ยมันยาวมากเลยนะ แล้วมันจะมาอัดกันอยู่ใน แนวตั้งอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็มันก็ดูแปลกๆดีนะ อ่า นี่ผมจะดูอันนี้เนี่ย interface ตอนเล่นนะครับ มันจะประมาณนี้เลยเนี่ย มันจะเบียดเบียดกันแล้วว่าไพ่ก็อยู่ฝั่งนี้มอนเออข้างบนเป็นไอ้นี่ข้างล่างเป็น bench แต่ผมเข้าใจได้ว่ามันออกแบบมาให้ bench เนี่ยอยู่ข้างล่างครับเป็นก้อนๆอยู่ มันอาจจะวางได้ถึง แปด ตัว สมมุติว่าเราเล่น deck มุกเกนไดนามันอาจจะวางได้ถึง แปด ตัว อะไรอย่างนี้นะ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แล้วทางนี้ก็ฝั่งฝั่งขวามือเนี่ยมันจะเป็น deck นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นจำนวนไพ่กด enter ตรงนี้นะครับ หรือว่ามันอาจจะกดตีตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะมีบอกเลือดอย่างชัดเจนนะครับ แล้วมันหันทางฝั่งเราด้วยนะ แต่ก่อนมันจะเลขมันก็จะดูงงๆ คือการ์ดฝั่งตรงข้ามมันจะตีลังกา ตีลังตีลังกาแบบเออ แล้วเราจะดูยากเราจะงงๆ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมันปรับให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหันทิศทางเดียวกับเราแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ทำให้เราดูง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้ โอเค มาต่อกันลงมาเลยนะครับ นี่ customize ตัวละครนะครับ นี่เห็นไหมว่ามันแบบเฮ้ยเลือกทรงผมได้นะ มันไอ้นี่นี่นั่นได้ ปรับสีผิวปรับอะไรได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นระบบเปิดซองนะครับ เนี่ยมันจะเห็นว่ามันใช้เหรียญม่วงๆเนี่ยเปิดได้ถูกป่ะ แล้วผมก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ไอ้เพชรลุงๆเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนะครับ แต่มันใช้เม็ดม่วงๆเนี่ยเปิดได้ แล้วผมก็เชื่อว่าไอ้เม็ดทองๆเนี่ยก็น่าจะเปิดได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องมาลุ้นเอานะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อันนี้เขาก็ยังไม่ทิ้งเรานะครับ อันนี้ก็ยังเป็นสำหรับสายฟรีนะฮะก็จะเป็น ระบบสำหรับ Daily Quest นะครับ ก็เล่นไปนะครับเนี่ยมันจะมีบอกเนี่ยว่าเฮ้ยตรงนี้เราได้ซอง ตรงนี้ได้เงิน ตรงนี้ได้เพชรลุงอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ได้เอ่อไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกเราขนาดนั้น และเราก็สามารถที่จะไปซื้อไอ้นี่ได้ด้วยนะครับเนี่ยไอ้เพชรเหลืองเนี่ยนะมันเอามาซื้อไอ้นี่ได้ด้วย พวกเหรียญทอยพวกอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะตัดระบบ theme deck ออกนะครับ เพราะว่ายังไม่เห็นเลย แต่ถ้า เพราะว่าเมื่อกี้มันมีแค่ standard กับ X-Plane เลย น้องๆจะเห็นว่ามันมี standard กับ X-Plane มันไม่มีระบบไอ้นี่เลยนะครับสำหรับ theme deck ก็อาจจะต้องทุกคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยอาจจะต้องแบบตอนเริ่มปุ๊บต้องอาจจะต้องซื้อการ์ดบางส่วนเพื่อเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าเอ้ย มันเป็นยังไงนะครับ นี่มาเลย เนี่ย มันสวยมากนะครับเท่าที่ผมมองมันคือมันแต่ว่าคลิปวิดีโอมันมีแค่ สามสิบ วินะครับ เนี่ยมันก็เลยแบบตอบยากว่า เฮ้ย เนี่ยมันยังไงเนี่ย mobile เล่นอย่างนี้เลยเนี่ย ลงมาปั๊บปั๊บนี่ตีกันมุ่งมั่ง ซึ่งมันมันโอเคสำหรับผมมากนะ เออเขาบอกว่าถูกก็คือตามกฎจริงเลยเล่นตามกฎจริงเลยนะครับ นี่เป็นไง เนี่ยเห็นมันมี จี เอ็กซ์ มันมีทุกอย่างนะครับ นี่แล้วมันก็ coming soon แค่นี้เลยนะครับ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวขอกอไปช่วงๆ เนี่ยจะเห็นว่า interface บนคอมมันดูน่าเล่น เพราะว่ามันกว้างแบบกว้างอย่างนี้เลยนะ เออ แล้วก็เนี่ยดูเลือดชัดเจน มี ability ดูได้ กดดูได้เนี่ย ตัวนี้มีแถบ ability เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ว่ามี ability อะไรนะครับ ต่อมาเนี่ยก็เนี่ยจะเป็นพวกตีพวกอะไรพวกนี้เห็นไหมว่าเนี่ยการ์ดที่ซ้ำนะครับเขาจะมัดรวมนะครับ เห็นไหมมันจะมีเลขสองอยู่ข้างล่างนี่น้องๆเห็นไหมนี่เขาจะมัดรวมนะครับว่าเฮ้ยใบนี้มีสองใบนะใบนี้มีสองใบนะ และนี่ฝั่งตรงข้ามมือเจ็ดใบเขาจะเห็นเขาจะเขียนบอกไว้ข้างบนเลยว่ามือเจ็ดใบนี่นะเขาถือเจ็ดใบเราไม่ต้องคอยมานั่งแบบนั่งแย่เอาเองว่าเฮ้ยตกลงเขามีกี่ใบ แต่ว่าไอ้เวอร์ชันเก่าเนี่ยมันจะมีบอกข้างๆนะฝั่งตรงข้ามมีมือกี่ใบอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันก็ชัดเจนดีว่ามีข้างบนแล้วก็จำนวน deck นะครับสามสิบสองใบชัดเจนนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาที่อยากให้ดูก็คือการเล่น บนมือถือนะครับ ซึ่งผมมองว่าการเล่นบนมือถือเนี่ยเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราดูในสไลด์ของทางเพจเขาไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมว่ามัน มันก็ค่อนข้างบีบอยู่เหมือนกันนะ แต่แต่ถ้าถามว่าถ้าสักพักหนึ่งปรับตัวก็คงจะได้นะครับเนี่ยแล้วมันก็ลงเนี่ยเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหม bench มันถูกวางไว้หกอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นมุกเกนไดนาที่วางแปดเนี่ยผมคิดว่าการ์ดมันน่าจะเล็กลง อาจจะเหลือแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไอตัวแบบมุกเกนไดนามันก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็อาจจะได้นะเออแต่ก็ดูน่าเล่นดีเนี่ย แล้วก็พวก field พวกสนามเนี่ยมันดูแบบเอ้ยเจ๋งว่ะเนี่ยมันอยู่เงี้ยเออแล้วแบบเราก็ชัดเจนนะครับมากขึ้น นะครับ เรื่อง มันเขาเรียกอะไรดี ไอตอนที่เราเล่นอยู่บนคอมอ่ะมันกว้างกว้างนะครับ แต่พอมันอยู่แคบเนี้ยเราจะทำให้วิสัยทัศน์ของเราเนี่ยโฟกัสมากขึ้น เพราะมันจะอยู่แค่หน้าจอประมาณแค่นี้นะครับ ซึ่งก็น่าเล่นมากๆนะครับ แต่ว่าเออก็ยังมีหลายเรื่องนะที่ยังแบบยังข้องใจอยู่ ก็จะมีเรื่องเพชรนั่นแหละที่เขายังไม่ได้บอกออกมานะครับเนี่ย แล้วก็เรื่องนี้นะครับที่เขาบอกว่า two two game rule ก็คือมันมันจะเหมือนกฎจริงนะครับ ไม่ได้บั่นทอนกฎอะไรลงไป ถ้าเป็นแบบยูกิโอ Duel Link อย่างเงี้ยมันก็จะมีกฎที่หายไปบางส่วนนะครับ ก็คือมันจะเหลือ สาม ช่อง การ์ดเวทมนต์กับดักอะไรบางอย่าง มันก็จะถูกปรับเปลี่ยนไป แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ซึ่งเป็นการท้าทายมากนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรดียูกิก็ลดใช่ไหมแล้วก็แวนการ์ดก็ลดนะครับ แต่ว่าโปเกมอนเนี่ยมารอบนี้นี่คือกฎเต็มนะครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวให้ดูตอนนี่ตอนเอ่อ discard pile นะครับ ก็คือการ์ดในหลุมเนี่ย เราสามารถกดขึ้นมาดูได้แบบชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมมันจะมีโชว์ไหม ผมจำไม่ได้ว่าเขาโชว์ไหมเออแต่ว่าเนี่ยเราสามารถกดดูได้ว่าเฮ้ยทั้งหมดทั้งมวลมันมีอะไรบ้างมันจะปรื้ดลงมานะครับ ถ้าไปรูปอื่นจะเห็นแล้วก็สามารถติ๊กได้ว่าเฮ้ยเอาโปเกมอนเฮ้ยเอาเทรนเนอร์เฮ้ยเอาอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างมันเรียงไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็นี่เป็นตอนหยิบการ์ดรางวัลนะครับ ก็จะขึ้นมา หก อันแล้วก็ให้เรากดนะครับ ว่าจะเอาใบไหนอะไรประมาณนี้นะครับ อืม แต่ไม่ได้มันไม่ได้หงายหน้านะ แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือระบบจัด deck นะครับ คือมันดูสวยเรียบร้อยนะครับ เหมาะเหมาะกับการแบบเอ้ยจัด deck มากเลยนะครับ มันดูน่ารักดีนะครับ แล้วก็ช่อง search อะไรพวกนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ก็เนี่ยตรงฟิลเตอร์นะครับ ใส่สล็อตแล้วก็มีช่อง search นะครับ เป็นรูปเนี่ยแว่นขยายนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นในอ่า format อะไรนะครับ Standard หรือว่า Express นะครับข้างบนนี่ ไอ ดี จี เอ็ม ชัดๆ เติมมาขนาดนี้นะครับ เอาละมันก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใครที่รอเล่นนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ คราวนี้เนี่ยไม่ต้องโหลด เอ พี เค กันแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเขียนไว้เลยว่าตรงมุมซ้ายล่างนี้นะครับเขาเขียนไว้เลยว่า มีบน Google Play และ App Store พี ซี and Mac เพราะฉะนั้นเล่นได้ทุกที่นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยเราจะถูกทอดทิ้งอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ใครที่ชอบคลิปวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ปู่ก็ลาตรงนี้เลย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ